ไอ้ด่างสนั่นของแม่ของพี่โก้ แต่พ่ออะไปจากพี่ลิ ไปไอ้ขุน ไอ้ขุนเนี่ยมาจากคอกสเปอร์
ด่างสวรรค์ ด่างสนั่น เขาเรียกด่างสนั่น นิวไหม นิวด่างสนั่น
ผมยังไม่เคยเห็น
มันบุก มันบุกลุยต้องแรงๆ นะด่างนั้นเนี่ย เก่ง เก่งโค เก่งโค
เห็นไอ้เฟซของพี่น้องเพชรบุรีเขาโพสต์ลงเนี่ย เป็นวัวของใครนะ เล่าอีกที ตอนเนี้ยเขาอยู่กับใคร ทีมงานไหน
อะไรวะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่กัน
ชื่ออะไร อะไรเมืองกลางอะ
อยู่เมืองกลางอะ
ใช่ไหม ใช่เมืองกลางไหม
อยู่ซ้ำเมืองกลางกับไม่ยอดอะ
เออ
แต่ว่าแม่อะ
แม่เป็นของ
แม่เป็นเยพงแหละ
แม่เยพงเลยใช่ไหม
เราเยพงของเซโก้เลย
เซโก้
ผมรู้แค่นี้แหละ แต่ว่าพ่อผมรู้ เพราะว่าเป็นไอ้ขุน ไอ้ขุนนี่เมื่อก่อนมาอยู่บ้านผม
เหรอ
ก่อนที่จะไปอยู่กับพี่โก้อะ ผมก็มาทับ
เซโก้ทับสแกเนี่ยนะ
ผมได้ลูกมาสามตัวเอง แต่แกอยู่ทั้งหมดนะ
พูดง่ายไอ้ด่างสนั่นนิวเนี่ยก็มาจากคอกเสี่ยโก้ พูดง่ายเดิมๆ อะ
ใช่ ใช่ แต่ก่อน
เกิดที่นั่นนะ เกิดที่นั่น
ก่อนหน้าพี่โก้ออกมาจากไหน ผมต้องไปถามเขา
แต่คือตัวเนี้ยเกิดที่นั่นอะ เกิดที่คอกเสี่ยโก้ทับสแก
เข้าคนนี้ครับ
โอ้โห
แต่ไอ้ขุนให้ลูกเก่งพี่
มันอายุเท่าไหร่ไอ้ด่างสนั่นนิว
ยังหนุ่มอยู่เลยอะ หัวนี่น่าจะรุ่น
3 ขวบไหม
น่าจะ 3 ขวบมา 3-4 ขวบเนี่ย
เออ ดูมันโตเลยเนาะ ดูในลูกก็โต
หัวมันหนุ่มอะ
บานอกใช่ไหม
บานอก
เป็นไง พอผลงานของพอ
วันนั้นเห็นมาพูดหลายท่าใช่ไหม วิ่งการใช่ไหม
ผมว่ามันเก่งมาก
ไปเลย เอามันไปแรงๆ เลย แรงๆ ยังลุยเลย
เนอะ
ผมว่ามันเก่งมาก
มันเก่งมากเลย
ใครวิ่งในนี่มีใครเห็นเขาวิ่งยัง
ไหน
ไอ้ด่างสนั่นนิวนะ นิวด่างสนั่นเนี่ย
ผม
เป็นไงบ้างเขา
หลานห้าเจ้า
เป็นไงบ้าง สไตล์การวิ่งเขาเป็นไง เป็นไงบ้าง
การแหละ
การหมดแล้วนะ โอ้ ลูกออกมันก็ดีวะ ออกมันดี
แล้วกี่รอบ กี่รอบ
ไอ้กี่รอบเองจะเป็นเนี่ย
มันยิ่งตีขานมันยิ่งสู้ขานพวกเนี้ย หัวเก่งๆ เนี่ย
เนอะ
ประมาณ
เจอขานแรงไหม
มีพวกแรงนะ พวกเจอพวกทางใต้
โอ้ ขานใต้ใช่ไหม
มันก็อยู่ใต้ มันเจอใต้นะ มันก็อยู่ใต้
อยู่ใต้ก็
ลูกเกิดที่ใต้แต่ไปอยู่ที่อื่นเนี่ย ประมาณนั้นนะ
ไปอยู่ในเพชรอะ
ตอนนี้มันอยู่ในเพชร แต่อยู่เมืองกาญ
เมืองกาญ
ใช่ว่ามันอยู่เมือง ไม่รู้อะ ใช่ว่ามันอยู่เมืองกาญ
น่าจะคือตำ
เฮ้ย เมืองกลางมัน เมืองกลางมันเมืองไหนกลางมั้ง มันอยู่ในกลางปะ
เมืองกลาง
เมืองกลาง เมืองกลางมันเลยไม่มี แต่เมืองกลาง
ถ้าในกลางก็มี
เออ ถ้าในกลางก็มี
โอ้ เนาะ
แต่ตัวนี้เก่งจัด
ครับ แล้ว
ตอนเนี้ยผมว่านะ
แล้วรุ่นเขาตอนเนี้ยก็คือเขาเบอร์ 1 อะตอนเนี้ย
เฮ้ย หัวนี่อยู่เมืองกลาง ป่าประจวบ ยังทับใจยอดเพราะว่าไอ้พวกนี้ขายกลับไป เขาตามมาซื้อกลับไป